ดูครับ ตัวห้าสิบสองตัวช่วยกันดัน โน่น เอากล่องลงลากแล้วไม่ต้องปั่นแล้วเละแล้ว <laughs> อย่างนี้เนี่ยสิ่งที่ใฝ่ฝัน ยังไม่ได้ปั่นเลยนะดันอย่างเดียว อันนี้เน้นเดินหน้าถอยหลังนู่นเดินวนนะ ไม่ต้องยกคันเร่ง อ่า เครื่องซิ่งเครื่องซิ่ง เอาเลยเดี๋ยวไม่เสร็จนี่บ่ายสองกว่าแล้ว